สวัสดีครับผม เจ้าของช่องวัยรุ่นติดเกมนะครับ มาในเกม Roblox กับแบบคอน พิล่าครับ และเพื่อนผมนะครับไอ้ห่าที่มันตีผม ไอ้ดำนะครับ ที่มันตีผมนะครับมันตีผมนะ ไอ้เพี้ยนเวียนที่มันตีผมนี่ ไม่ได้ตีโอเคนะครับได้ฟังเสียงมานะครับ
โย ลาอู
คุณได้ยินไหมครับไอ้ห่าเนี่ยมันตีผมเมื่อกี้ มันอยู่ใส่ ตอนนี้ ตอนนี้ผมจะไปแบบ ตอนนี้ผมจะเดินทางไป เกาะฟลอริเดอร์นะครับ
เกาะฟลอริดา
ฟลอริเดอร์มึงมึงเอิญโตเกียวยังเอิญมาถือ ทำไมกูจะเอิญมาถือไม่ได้หรอเพื่อน วันนี้เสียงไหมครับ เราดูความเสียหายของเพื่อนผมนะครับ
ไปกูตีใช่วันเดี๋ยวนี้
ไม่ตีเพื่อนเอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ว้าวว้าวว้าวตีตี แต่ว่าตลอด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โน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  เพื่อนผมอยากทำเคสนะครับแต่ผมไม่ยอม มันกลายเป็นการตีกันก็มือนี้เฮ้ยคองนี่หว่าแต่งพวกคองแม่โคตรแต่ง
มาดิห้อง
เพื่อนกูตีเพื่อนตายเลยเออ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  เพื่อนกูด้วยกูตายแล้วเพื่อนเร็วเร็วเร็วมึงนี้ไปเลยเนี่ย กูตายเลย เออเพื่อนเพื่อนมึงแกไปกูตายเออเออเออ ลาก่อนนะครับเมื่อกี้ติดคลิปขั้นไปเมื่อกี้ตายงู ไอ้น้ำมึงอยู่ไหนเนี่ย นี่นงคนกล้วย
ดูของเลย
มาแล้วมาแล้วนี่เด้มาดิ
โอแมน
ในนามที่ยูตีอูอะอูก็ตียูคืนมาดิ
อ้าวกูโดนมาตีกู
นู่นแหละตัวกู แก้วนอนเอง เจ้าสมอง โอ้มันดีว่ะโอ้สู้ดิ มันเป็นมันเป็น มันไม่ไม่บอกเลยหรอก มันไม่เข้าใจหาอะไรหรอกมันไม่ใช่แฟนคลับ มันที่เหลือ นี่ ลูกพี่ลูกพี่เลี้ยงนก นกตัวเหี้ยตัวนี้อะไรคือขามืด คือยังวะเสียงคุณเคย
ไอ้เหี้ย
ชิบหายน้ำออกมา ตัวอันตรายกูกูได้ยินเสียงความความสิ้นหวังออกมาเร็ว
มานี่
เฮ็ดกูแลบินมาเนี่ย
มานี่
มามา
มานี่
มาเด้มาดิไปก้อเล็กไปก้อเล็กเร็วเร็วเร็ว
เอ้ย ไม่กลัว
มึงจะมาหาเรื่องตัว
ไม่
มึงจะไปหาเรื่องเทพตัวนั้นสิเทพเก่งที่ไหน เชื่อบอกตั้งเป็นดีว่าถือ เฮ้ย เออเออ
มึงเมื่อไหร่เนี่ย
หลายตัวเลยวะออกจากห้างมันนะเพื่อน
ยานอวกาศตีนะ
อย่างนี้นะครับ
คือก็อดซิลล่าเวอร์ชันบินได้
มาเซก็ซิลาเพื่อน เอาตัวรอดให้ก่อนเพื่อนตอนนี้มึงเอาตัวรอดให้ก่อน ไปเสียนี้เอาดิ
สูงสูงเลย ไม่สูง
โอ้ยโอ้ยตายตายตายยังมันเออตาย เอามาตายเออตาย
ไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ย
ไม่ตายกูเริ่มเกมใหม่เลย
เนี่ย เจอกับโตเกียวด้วยเพื่อน ไม่ได้ซื้อหาซื้อดีอยู่ดิ ไม่รู้ว่า กดได้หรือวะ
มันคือสิขายแพงแท้
มันไกลแพงอยู่เดียวความเป็นจริงอะ
ลดราคาให้กูก็ได้
บอกว่าด้วยสนามมาถึงเราเพื่อน
ตัวนี้สองพันตัวนอน
ไปนอน
หนึ่งห้าพัน
ซื้อนอนน่ะดีนะเจอกันที่โตเกียวเด้อ
สองพันห้า
บอกไหมบอกไหม
อ่าซื้อให้
เพื่อนผมมันกำลังท้อกับชีวิตอยู่ครับซื้ออะไรไม่ได้สักอย่าง
ไปแค่ตัวนอน
มันกำลังต้องการจะ ถ้าถึงวันนี้ถึงแล้วครับ วาสนาไปถึงหรอกครับ จะไปกูร้อนหรือตัวร้อน
ลงไหนเนี่ย
เฮ้ยตัวเกียวตัวเกียวลูกตัวเกียว กูเรียนเป็นกอสลาทำเล็บซีเด้ ตัวหนังองค์นี้มันเป็นเรียงกันหน่อยไม่ได้เรียงยังไงไม่ได้เป็นเขาไม่ได้เป็นออกขาวๆ
เรียนถาม
เพื่อนกลับมาที่ไหนเย็บเถียง
เถียง
ก็มึง
ก็เถียงกูบ่รอดดอก
ไม่เถียงเก่งชิบหายนะครับไม่เพื่อนผมไม่เถียงเก่งชิบหายไอ้ยหาเรื่องผมใช่ไหม ฮะคือป่ามึงมาหลายครั้งแล้วมาดิ ไม่ป่าตัวนี้หลายเทียดิตัวนี้
อืมเสียเขา รำคาญ
ไม่ต้องเสีย แล้วเริ่มมาเพื่อนกับผมเสีย ตายอ่ะหุยหุยอ่ะหุยหุย
มึงทำได้บ่วะมันหมอบได้บ่วะ
อ่ะหุย
บ่ได้เพราะว่ากูเป็นเด็ก
มึงมาได้
คุณคุณมีเคียงสักขา โอ้
เจ้าสมหาเรื่องข้าสินะ
คุณมีแฟบ
เจ้า จะมาหาเรื่องข้าพเจ้าใช่ไหม
คุณมีเคียงสักขา คุณ คุณมีเคียงสักขา อืม
เจ้าโดนเนี่ยประจำเจ้าสมอาจหาเรื่องอัวเลย เป็นถึงราชาสัตว์ประหลาดเลยเด้อ
ตลาดได้ไงกูซับกันได้ไง
อากาศที่นี่ <laughs> ไม่ได้แอมคุณโดเพื่อน เมื่อวานสนามไปถึงเพื่อนเอาวิ่ง คำรามใส่ วาสนาไปถึงเพื่อน นะพวกมัน ตอนนี้เราตอนนี้เพียงผมก็เราฟาร์มอยู่ครับแล้วรู้ว่ามันอยู่ในของโลกไหมเราไม่รู้ ผมทวี
เอ็กซ์พอร์ต
เดี๋ยวตอนนี้เราจะเกิดใหม่นะครับกดตรงนี้นะครับมันจะเป็นกด รีเซ็ตคือให้คุณผู้เล่นใหม่นะครับเขาจะไม่สู ว่า
มึงเนี่ย
อ้าวโอเค
มึงมึงมันเชื่ออย่างดิ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเก็บไปอ่ะ ว่าไงกูเสียยังมาซึ้งจางมาได้เลย
อืมพี่ เชื่อกูอยู่อ่ะข้อสอบกูยังยังสิได้เพิ่ม
มันไม่ได้ศูนย์มือ มามือนี่ขี้เดาเมายา
ถ้าข้อสอบผิดข้อสี่นะ สิกินน้ำปลาแดกโซเลย
หมอเด้อ ตอนนี้ผมก็กำลังหาเรียกซุยนะครับ ไม่ตัวไหนขายมาเนี่ย
มึงมึงบ่ส่งคันอื่นให้กูบ่วะ
มูละ
อุ้ยศูนย์ กูนี่เคียงซักผ้า ศูนย์หรือแฟบ
อืมเรียกก่อนว่าจะเล่นตัวไหนดี
มันก็สิล่ะตัวมันสู้กับตัวนี้
เยอะไปหาเด้อ เอ้ยเอาตัวกับมึงอ่ะ
ของมึงเวลไหนกูเวล
งูสิบแปด
กูเวลสิบ
แกไม่โดนแน่ปักดำ เข้าไป
กูมาดิ
ข้าต่างหากคือราชาสัตว์ประหลาด
ข้าตัวหนึ่งตัวนะ
ข้าต่างหากคือราชาสัตว์ประหลาดเจ้าไม่ใช่
ไม่เชื่อตัวห้าเลยร้อยอยู่นะ
ตัวบินแล้ววะ
ใช่ ก็อดซิลล่ามันลอยได้
แม่เซโรเซโรนาเซโรนา
ก็อดซิลล่ามันลอยได้นะ
มันลอยไปไหน มันสิลามันไหนลอยได้วะ อะไรติดวะ
มันลอยได้
ได้วะ
เอาหายไปแล้วลอยไปงี้ ตึก
แต่ละว่าโปละ แต่แบบนี้โปยังไม่ค่อยมีเลย ส่วนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซุ้มดาเมจนะ
แล้ว เออล็อกอยู่ไหนวะ
เออโป ทีนี้หนึ่ง เว้ยแอบตุ๊กมึงอยู่ใส่น้ำกูจะไปหามึง น้ำมาหากูตรงนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับมีอะไรปัญหากันครับผม
ออกซีรีส์แบบมาถึงไหนยังดูที่ไหนยัง
ตอนนี้เราจะมาสู้สัตว์ประหลาดตีกันนะครับหนึ่งสองมาดิครับข้าคือสัตว์ประหลาดชาทรูราชาสัตว์ประหลาดต่างหากเลย นี่มันคือกันมาเลยมานี่
แล้วก็ซ้อมหอมแดง
เออมานี่ ไอ้ยะเอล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  เอลเอลเอล เสียงก็ศิลาด้วยศิลาแต่งอยู่แล้ว ยอมยอมกูยอมแล้วเว้ยยอมกูยอมแล้ว
หาสบัดเดี๋ยวนี้
อามาตากาเอือ ยาย ตอนนี้เราขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับใครที่อยู่คลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยและฟังเสียงกับเพื่อนผมนะครับ
รออะไรแบบ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าผมมาอยู่
บ๊ายบาย